ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเรายังคงเกาะติดความคืบหน้าคดีแชร์ลูกโซ่กลุ่มบ้านออมเบสที่จังหวัดสงขลาซึ่งโกงเงินชาวบ้านที่ไปร่วมลงทุนนับร้อยล้านบาทและเมื่อวานนี้นางสาวกรองทองเกิดพุ่มหรือเบสและนายธนสิทธิ์เกิดพุ่มหรือบอมสองผัวเมียเจ้าของกลุ่มได้เข้ามอบตัวที่สภ.เมืองสงขลาแล้วหลังจากที่ศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาล่าสุดในวันนี้ทั้งนางสาวกรองทองหรือเบสและนายธนสิทธิ์หรือบอมยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ที่ห้องขังสภ.เมืองสงขลาหลังจากที่พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำทั้งสองคนเสร็จเมื่อช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อคืนนี้ซึ่งทั้งสองคนก็ยอมรับสารภาพโดยถูกแจ้งข้อหาสองข้อหาคือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมการฉ้อโกงประชาชนนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนและในวันนี้ทางพนักงานสอบสวนจะยื่นเรื่องจะยื่นเรื่องฝากขังทั้งสองคนต่อศาลจังหวัดสงขลาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์และคัดค้านการประกันตัวแต่สามารถยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลได้หากศาลไม่ให้ประกันก็จะส่งตัวจากสภ.เมืองสงขลาเข้าเรือนจำจังหวัดสงขลาทันทีส่วนบรรยากาศที่สภ.เมืองสงขลาในช่วงเช้ายังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยยังไม่มีชาวบ้านที่เป็นผู้เสียหายมารวมตัวที่โรงพักตามที่มีความกังวลแต่อย่างใด ด้านคดีนายสุประสัน บุญโยภาสทนายความของเบสและบอมเปิดเผยว่าในวันนี้จะยื่นเรื่องขอประกันตัวทั้งสองคนในชั้นศาลแต่ยังไม่ทราบว่าศาลจะให้ประกันหรือไม่และทั้งเบสและบอมก็มีอาการเครียดและกังวลบ้างซึ่งเป็นธรรมดาเพราะเพิ่งเจอคดีเป็นครั้งแรกและจากการสอบสวนทั้งสองคนก็ยอมรับสารภาพโดยเฉพาะเบสซึ่งมีหลักฐานปรากฏชัดเจนเช่นการโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนบอมสามีนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องกรณีที่ถูกนำบัญชีไปใช้โอนเงินแต่ไม่มีส่วนรู้เห็นในเรื่องของการบริหารจัดการหรือเรื่องเงินส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นซึ่งมีจำนวนเงินสูงถึงหนึ่งร้อยหกล้านบาทนั้นจากจำนวนผู้เสียหายสามร้อยสี่สิบแปดรายเป็นตัวเลขรวมกลมๆที่ผู้เสียหายนำเงินไปร่วมลงทุนและเข้าแจ้งความแต่ในความเป็นจริงแล้วมียอดเงินที่ค้างอยู่ประมาณยี่สิบล้านบาทเท่านั้นเพราะที่ผ่านมาได้มีการจ่ายเงินปันผลตอบแทนตามข้อตกลงไปเต็มจำนวนแล้วก็มีบางกลุ่มก็ได้เงินปันผลไปบางส่วนแล้วแต่ก็ยังมีอีกบางส่วนที่ยังไม่ได้เงินเลยและได้มีการเคลียร์กับชาวบ้านที่ร่วมลงทุนไปแล้วสามร้อยสี่สิบรายและนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุด กรณีแชร์บ้านออมเบสที่จังหวัดสงขลาและใจสงขลาเรายังคงติดตามมาให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องครับ